สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ชมขบวนเรือลากจูงนะคะ วันนี้วิ่งออกไปวัดพนัญเชิงนะคะ จุดนี้จุดโค้งนางคำ จุดมหาวิทยาลัย ต่อเรือของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แม่น้ำป่าสักค่ะ เรือขบวนนี้มาสามเรือโป๊ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันมีเรือตรงท้ายไหม สามเรือโป๊ะหนึ่งหัวเรือลากจูงนะคะ มีเรือตรงท้ายท่านผู้ชม เห็นไกลๆนะคะ เห็นเสาไฟเรือ <laughs> วิ่งทั้งวันทั้งคืนนะคะท่านผู้ชม เรือโป๊ะทำการเปิดไฟแล้ว ขณะนี้ก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบห้านาทีนะคะ วิ่งทั้งวันทั้งคืนก็จะถึงจุดหมายปลายทาง เรือโป๊ะขบวนนี้อาจจะออกทะเลนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าดูจากขอบเรือโป๊ะนะคะบรรทุกสินค้า ไม่ได้หนักจนจมขอบเรือนะคะ เพราะว่าต้องเผื่อคลื่นเผื่อลมทะเลเผื่อคลื่นในทะเลด้วยเนาะ วิ่งกันมา เลี้ยวไปเลี้ยวมานะคะ โค้งตัวเอ็กโค้งนางคำจุดมหาวิทยาลัยต่อเรือค่ะ อืม เรือก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาเป็นงูเลยนะคะ ขนาดมาแค่สามเรือโป๊ะเลี้ยวไปเลี้ยวมาดูเรือโป๊ะด้วยนะคะท่านผู้ชม โค้งไปโค้งมาโค้งตัวเอสโค้งตัวเอสกลับหัวนะคะ โค้งนางคำของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแม่น้ำป่าสัก เรือขบวนนี้มุ่งหน้าออกไป แยกวัดพนัญเชิงนะคะ เลี้ยวเอวอ่อนเลยค่ะ <laughs> เรือโป๊ขนาดใหญ่นะคะท่านผู้ชม มาทีก็เกือบเต็มคลองเลย หัวเรือลากลำใหญ่มากนะคะ จาริ จาริซับนะคะ ลำใหญ่มากๆเลยนะคะเรือโป๊ะมาเต็มเกือบเต็มลำคลองท่านผู้ชม เรือโป๊ะก็ทำการเปิดไฟแล้วนะคะ เรือส่งท้าย เห็นแล้วนะคะเห็นแล้วนะคะเห็นชัดแล้ว ที่แม่ตุ้มเห็นอะไรแวบๆพี่เพียงน้องดูนะคะ น้องหมาอาบน้ำ น้องหมาอาบน้ำท่านผู้ชม อาบน้ำให้น้องหมานะคะ อืม เดี๋ยวนี้ชาวเรือไม่ต้องใช้กระป๋องตักน้ำนะคะมีก๊อกเห็นไหมคะเนี่ยเปิดน้ำก๊อกเลยนะคะใช้เครื่องดูดขึ้นมาเปิดน้ำก๊อกสบายๆไม่ต้องจ้วงตักเหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะ หัวเรือไปนู่นแล้วท้ายเรือยังอยู่นี่เลยท่านผู้ชมขบวนยาวๆนะคะสามเรือโป๊ะแต่เรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูเรือตรงท้ายนะคะรับโสพลนัมเบอร์สองนะคะ ท้ายเรือโป๊ะก็มีน้องหมานอนอยู่ด้วย ชาวเรือชอบเลี้ยงน้องหมานะคะบางลำก็มีน้องแมว เป็นเพื่อนแก้เหงานะคะเพราะว่าไปส่งของส่งสินค้านี่ไปอยู่เป็นเดือนเลยนะคะท่านผู้ชมกว่าจะได้กลับมา บรรยากาศของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะจุดที่แม่ตุ้มนั่งเป็นสวนสาธารณะนะคะหน้าวัดปราสาท จุดโค้งนางคำค่ะ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่น้ำป่าสักนะคะเรือขบวนชุดนี้วิ่งไป เจอกับวัดพนัญเชิงนะคะเราก็จะวิ่งเข้ากรุงเทพ คาดว่าจะออกทะเลนะคะจาก การสังเกตการบรรทุกสินค้าจะไม่เต็มเรือปิบมากนะคะเพราะว่าจะอาจจะต้องออกทะเลก็ ไว้เผื่อคลื่นลมแรงบ้างนะคะ วิ่งไปแบบสวยๆยามเย็นนะคะท่านผู้ชมวิ่งไปกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางก็เช้าหรือไม่ก็พรุ่งนี้เลยนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ้มหน่อยนะคะ แม่ตุ้มจะนำคลิปเรือขบวนเรือลากจูงเรือ ในแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักมาให้ท่านผู้ชมชม อย่างต่อเนื่องนะคะ ติดตามแม่ตุ้มได้ทางช่อง TikTok นะคะ ไลน์วูมแล้วก็ Facebook ก็เป็น ทางช่องเรียวนะคะ ฝาก YouTube ช่องน้อยๆของแม่ตุ้มพาทำ Channel ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆนะคะ ไปละค่ะ Thank you my friend Make a love shout out.